สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับอเล็กบอลสูตร วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ เดือน สิบ นะครับคราวนี้ก็เป็นเวลาหกโมงยี่สิบแปด นาทีวันนี้ครับผมก็ใช้แนวทางในการคัดสูงแรกนะครับ ฉบับอเล็กบอลสูตรนะครับ เริ่มกันเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับ คุณต้องโหลดเอ่อ ที เอช Score เวอร์ชัน สองจุดห้า มานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดที่อัตราต่อรองนะครับทำตามผมเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กด ศูนย์จุดห้า ทั้งสองช่องเลยนะครับ แล้วเกมสูงต่ำให้กดที่ สองจุดเจ็ดห้า เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดยืนยันครับ เราจะได้นะครับ เราจะได้สูงแรกขั้นเทพทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะได้สูงแรกทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับในวันนี้นะครับ ก็ให้รอราคาที่ หนึ่ง ลูกหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอช ที นะครับน้ำเท่าไหร่นะครับที่น้ำน้ำเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่อยากจะกดนะครับ คู่แรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือคู่ลาดลีนะครับ ก็นาที ยี่สิบสาม ครับก็ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ ก็ หวังว่าแนวทางคัดสูงแรกแบบนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ เอาไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองบวกแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ